ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันเช่นเคยนะครับ กับผม Trader and Gamer วันนี้นะครับผมก็ได้มีบิวมาทำการแนะนำเพื่อนๆอีกเหมือนเดิม ตัวบิวนี้นะครับมีชื่อว่าบิวสายฟ้าแรงโน้มถ่วงนะครับ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมกันเลย แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปวิดีโอกันนะครับ ผมได้ค้นพบว่ามีเพื่อนๆบางคนนะครับเข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผม แต่ว่าไม่ได้กดติดตามนะครับผมก็อยากจะขอร้องเพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับ ช่วยกันกดติดตามช่องของผมให้หน่อยนะครับ เพื่อที่ตัวผมจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ แล้วก็เพื่อที่ตัวเพื่อนๆเองนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แล้วก็สาระดีๆจากช่องของผม ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับทำการกดติดตามกันแล้วก็ไปรับชมเนื้อหาในคลิปวิดีโอสายฟ้าแรงโน้มถ่วงพร้อมกันเลยครับผม สำหรับสิ่งที่จำเป็นต้องมีใน build นี้นะครับ นั่นก็คืออาวุธที่มีชื่อว่าคางอสูรดวงดารานะครับ ซึ่งอาวุธชิ้นนี้นะครับจะ drop จากบอสตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งบอสตัวนี้อยู่ตรงไหน เพื่อนๆเปิดแผนที่พร้อมกันเลยนะครับ ตัวบอสที่ผมพูดถึงนะครับ ก็จะอยู่ที่บริเวณนี้นะครับเนี่ยไอ้ตรงนี้ครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการวาร์ปไปที่พรชั้น 9 ของภูเขาไฟเกียวเมียนะครับผมก็ไปกันเลย ก็หลังจากที่เพื่อนๆทำการวาร์ปมาที่พรนี้แล้วนะครับ ชั้น 9 ของภูเขาไฟเกียวเมีย ก็ให้ทำการขี่ม้านะครับ ขึ้นไปบนลมปราณนี้นะครับเราก็จะเจอบอสอยู่ข้างบน นี่นะครับตัวบอส ถ้าเพื่อนๆนะครับ สามารถเอาชนะบอสได้ก็จะได้อาวุธมาครอบครองนะครับผม ไปด้วยกันเลย ก็หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ เอาชนะบอสได้ก็จะได้ทั้งหินแร่สีขาวระดับ 6 แล้วก็หินแร่สีเหลืองระดับ 6 ครับ แล้วก็จะได้ตัวอาวุธคางอสูรดวงดารามาใช้งานกันนะครับผม ก็บอสก็ค่อนข้างเก่งนะครับ ก็ต้องใช้ความพยายามในการเอาชนะพอสมควรเลยนะครับ ก็ตัวอาวุธคางอสูรดวงดารานะครับ จะเรียกร้องค่าความแข็งแกร่งที่ 34 ค่าความชำนาญที่ 12 แล้วก็ค่าความฉลาดที่ 20 นะครับผมเพื่อนๆก็จำเป็นต้องอัพให้เพียงพอต่อการใช้งานนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 21.5 กิโลกรัมเลย ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ตัวคางอสูรดวงดารานะครับ จะมีตัว skill อาวุธนะครับ ที่มีชื่อเรียกว่าสายฟ้าแรงโน้มถ่วงนะครับ เป็น skill เรียกสายฟ้าในระยะไกลนะครับผม ซึ่งสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ ซึ่งเป็นท่าที่ค่อนข้าง OP เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดู นี่นะครับจะเป็นท่าสายฟ้าแรงโน้มถ่วง ซึ่งท่านี้นะครับจะกิน HP ครั้งละ 13 หน่วยนะครับ แล้วก็สามารถกดสแปมได้เลยนะครับนี่แบบนี้เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวท่าสายฟ้าแรงโน้มถ่วง ก็ตัวท่าสายฟ้าแรงโน้มถ่วงนี่นะครับ จะมีข้อดีหลักๆของท่านี้เลยนะครับ ตรงที่ระยะไกลมากนะครับผมไกลพอๆกับพวกมนตราหรือว่าคาถาที่ใช้จากคาถาหรือว่าตาประทับเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อที่2นะครับนั่นก็คือความสามารถทำให้ศัตรูล้มนะครับ หรือว่าสตัน ซึ่งทำได้ง่ายมากนะครับ เพียงยิงแค่ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ ก็สามารถสตันบอสหรือว่าศัตรูทั่วไปได้แล้ว แต่ก็จะมีบอสบางตัวนะครับที่อาจจะต้องใช้ถึง 4 ในการเพื่อทำให้ล้มนะครับผม แต่ว่าก็เป็นท่าที่สามารถทำให้ศัตรูล้มได้แน่นอน 100% นะครับผม เพราะว่าผมลองทดสอบแล้ว ซึ่งก็ทำให้ท่านี้นะครับค่อนข้าง OP เลยในการใช้งาน โดยความแรงของตัวท่าสายฟ้าแรงโน้มถ่วงนะครับ จะมีด้วยกัน2 damage นั่นก็คือ damage กายภาพกับ damage เวทมนต์นะครับผม แต่ว่า damage หลักๆจะอยู่ที่ damage กายภาพนะครับ ก็มาต่อกันในส่วนของการอัพค่าสถานะนะครับ ตัว build นี้นะครับจะมีค่าสถานะหลักๆอยู่ด้วยกันประมาณ 2 ถึง 4 ค่านะครับ อันนี้อยู่ที่ เพื่อนๆนะครับตัวผมคิดว่าน่าจะมีค่าพลังชีวิตกับค่าความทนทานนี่เป็นค่าสถานะหลักแน่นอนนะครับผม ส่วนค่าพวกความแข็งแกร่งความชำนาญความฉลาดนะครับ จริงๆอัพให้เพียงพอต่อการใช้งานตัวอาวุธคางอสูรดวงดาราก็พอนะครับผม แล้วค่อยเอาแต้มไปลงพวก ค่าความทนทานกับค่าพลังชีวิตก่อน ก็ในส่วนของค่าพลังชีวิตนะครับ ผมแนะนำว่าอัพราวๆให้ได้ประมาณสัก 30 หน่วยอย่างต่ำนะครับกำลังดี เพื่อที่ให้ตัวละครของเพื่อนๆนะครับ ไม่ถูกศัตรูโจมตีตายในครั้งเดียว ส่วนค่าความทนทานนะครับ ผมแนะนำว่าอัพราวๆ 25 หน่วยเป็นอย่างต่ำนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนะครับ สามารถ แบกน้ำหนักอุปกรณ์ได้เยอะๆนะครับ เพราะว่าตัวอาวุธของเราคางอสูรดวงดาราก็มีน้ำหนักอุปกรณ์ถึง 21.5 กิโลกรัมเลยนะครับ ซึ่งถือว่าสูงมาก ถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้ชุดเกราะดีๆด้วย ก็จำเป็นต้องอัพค่าความทนทานให้ สูงพอนะครับผม เพื่อที่จะใส่ทั้งชุดเกราะแล้วก็ถือพวกอาวุธ หนักๆแบบคางอสูรดวงดารานะครับผม ส่วนค่าความแข็งแกร่ง ค่าความชำนาญ ค่าความฉลาดนะครับ ผมแนะนำว่า ให้อัพให้เพียงพอต่อการใช้งานอาวุธก่อนนะครับผม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับคิดว่าตัวเองอัพค่าพลังชีวิตแล้วก็ค่าความทนทานเพียงพอแล้วและอยากให้ท่าสายฟ้าแรงโน้มถ่วงแรงขึ้นนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลง ที่แต้มค่าความแข็งแกร่งหรือไม่ก็ค่าความชำนาญนะครับผม ก็อย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าความแรงจากค่าสายฟ้าแรงโน้มถ่วงจะมาจาก damage กายภาพเป็นหลักนั่นก็คือ ถ้าเราจะอยากให้มันแรงขึ้นก็คือควรจะอัพค่าความแข็งแกร่งกับค่าความชำนาญนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะอัพเลยนะครับ แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลย ส่วนค่าความฉลาดผมแนะนำว่าอัพแค่ 20 ก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับผม แล้วก็ขอเสริมในส่วนของค่าสภาพจิตใจนะครับ เพราะว่าตัวบิวของเราจะเป็นการใช้ท่าสายฟ้าแรงโน้มถ่วงค่อนข้างบ่อยนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถแบ่งแต้มมาลงค่าสภาพจิตใจเพื่อให้เพื่อนๆนะครับมี FP สูงขึ้น จะได้ใช้งานได้หลายๆครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะกระดกน้ำยาขวดสีฟ้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ มาต่อกันในส่วนของชุดป้องกันแล้วก็ตัวเครื่องรางนะครับ ตัวชุดป้องกันผมก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะครับ พยายามใส่ชุดป้องกันให้ได้ค่าพลังป้องกันที่สูงที่สุด โดยที่น้ำหนักอุปกรณ์ยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับผม ส่วนเครื่องรางนะครับ ผมยังคงแนะนำเป็น 3 ชิ้นเหมือนเดิมนั่นก็คือเครื่องรางเต่าเขียว พระกรุณาพฤกษาทองตะประทับผู้พองลาตกรหรือว่าตะประทับลาตกรนะครับ ส่วนเครื่องรางเพิ่มเติมที่อยากจะทำการแนะนำนะครับ นั่นก็คือตาคาเลียนะครับผม ซึ่งมีความสามารถในการลด FP เมื่อเราใช้ skill หรือว่าใช้เถ้าสงครามนะครับ ซึ่งจะลดที่ประมาณ 25% นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ จากก่อนหน้านะครับ ถ้าสายฟ้าแรงโน้มถ่วงผมจะใช้ครั้งละ 13 หน่วย ตอนนี้ผมใส่ตาคาเลียอยู่ก็จะใช้ที่ครั้งละ 10 หน่วยนะครับผม ก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับสำหรับผม ส่วนเครื่องรางตัวอื่นที่อยากจะทำการแนะนำนะครับนั่นก็คือมีดสังหารสีชาติ แล้วก็ตัวมีดสังหารสีครามนะครับผม เพราะว่าตัวบิวของเรานะครับจะใช้ท่าสายฟ้าแรงโน้มถ่วงทำให้ศัตรู stun หรือว่าล้มค่อนข้างบ่อยนะครับเมื่อศัตรู stun หรือว่าล้มแล้วเราสามารถโจมตีถึงตายหรือว่าโจมตีแบบ critical ได้ ค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ ถ้าเราใช้ประโยชน์จากการโจมตีถึงตาย เราก็ยังสามารถใช้ตัวมีดสังหารสีครามกับมีดสังหารสีชาตินะครับฟื้นฟู HP หรือว่า FP ของเราได้นะครับ เมื่อเราทำการโจมตีถึงตายกับศัตรู ก็ถือว่าเป็นเครื่องรางที่เหมาะสมกับ build นี้ ระดับหนึ่งเลยนะครับผมก็ลองไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ ก็มาต่อกันที่สไตล์การเล่นของตัว build นี้นะครับ build นี้นะครับจะเล่นง่ายมากนะครับ เพียงแค่เรา สแปมตัวท่าสายฟ้าแรงโน้มถ่วงใส่ศัตรูนะครับ เมื่อศัตรูล้มแล้วก็เข้าไปทำการโจมตีแบบ critical นะครับ แล้วก็ถอยห่างออกมาใช้ท่าสายฟ้าแรงโน้มถ่วงซ้ำไปนะครับล้มอีกก็เราเข้าไปตีอีกจนกว่าศัตรูจะตายนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัว build นี้ไม่ยากเลย ก็ไปเลยพร้อมกับผมกันเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอย่างการใช้งาน build สายฟ้าแรงโน้มถ่วง ก็จะเห็นนะครับว่าผมใช้เพียงแค่ครั้งเดียวก็สามารถทำให้เจ้าหมาหัวทีเล็กนะครับ ของเนินมังกรเกฮอ stun ได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นท่าที่ค่อนข้าง OP เลยนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้งานกันได้นะครับ แล้วก็ระยะของท่านะครับค่อนข้างไกลด้วยนะครับ ลองสังเกตกันดูดีๆ ก็มาต่อกันที่เรื่องของการตีบวกนะครับ ตัว build นี้นะครับจะตีบวกอาวุธแค่ชิ้นเดียวนะครับ นั่นก็คือตีบวกแค่อาวุธคางอสูรดวงดารานะครับผมเพราะผมคิดว่าเราไม่สามารถสวมใส่อาวุธชิ้นอื่นได้นะครับ เพราะว่าตัวน้ำหนักอุปกรณ์เราน่าจะ ไม่สามารถอยู่ในเกณฑ์ปานกลางได้นะครับผมแต่ถ้าใครสามารถอัพ ความทนทานได้ลงสูงนะครับก็ยังสามารถสวมใส่อาวุธชิ้นอื่นได้นะครับแต่ผมมองว่ามันน่าจะเกินความจำเป็นนะครับเพราะว่าแค่ตัวคางอสูรดวงดาราก็ มีท่าเถ้าสงครามสายฟ้าแรงโน้มถ่วงที่ค่อนข้าง OP อยู่แล้วมันจำเป็นต้องใช้อาวุธชิ้นอื่นในการใช้งานนะครับผม ซึ่งถ้าเราใส่อาวุธแค่ชิ้นเดียวก็ไม่น่ามีปัญหาเรื่องการตีบวกนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอข้อมูลของตัว build สายฟ้าแรงโน้มถ่วงก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับก็ถือว่าเป็น build ที่ทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะว่าสามารถทำให้ศัตรูติด stun ได้ค่อนข้างง่ายก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่คิดว่าเกม Elden Ring มันค่อนข้างยากก็สามารถไปเอาอาวุธชิ้นนี้มาใช้งานกันได้นะครับจะยากแค่ตอนสู้กับบอสที่ drop ตัวอาวุธแค่นั้นแหละครับพอได้อาวุธมาก็จะง่ายอย่างเห็นได้ชัดกันเลย ก็ ไปลองกันได้นะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปก็ขอฝาก ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับเพื่อที่ช่องของผมจะได้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะในอนาคตนะครับ แล้วก็เพื่อที่ตัวผมนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์แล้วก็เพื่อที่ตัวเพื่อนๆเองจะได้ไม่พลาดสาระแล้วก็คอนเทนต์ดีๆจากช่องของผม สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในบิวถัดไปสวัสดีครับ